อ่าเจอไมค์แล้วครับ นะครับ มันจะมีอยู่ สอง ระดับนะครับ ก็จะมี low กับ high นะครับ ให้เราตั้งมาที่ high นะครับ เพื่อที่จะปรับเสียงให้มันดังสูงสุดนะครับ เมื่อเราปรับมาที่ high เสร็จแล้วนะครับ ให้เราปุ่ม กดปุ่มนะครับ หลังจากปุ่มโมนี่นะครับ อันที่สามนะครับ ครับ สวัสดีครับ พบกับ Aod YBH นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ ปรับเกณฑ์ไมค์ วิทยุสื่อสาร ICOM สองพันสาม Hotel Tango นะครับ หรือ สองพันสาม Tango นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการปรับเกณฑ์ไมค์สองแบบนะครับ แบบ ปรับ ด้วยไมค์นะครับ และอีกวิธีหนึ่งก็คือปรับตรงหน้าเครื่องเลยนะครับ เรามารับชมวิธีการ ตั้งค่าปรับไมค์เกณฑ์เลยนะครับ ครับ เรามาดูวิธีการตั้งเกณฑ์ไมค์วิธีที่หนึ่งนะครับ การตั้ง เกณฑ์ไมค์ ตรงหน้าเครื่องนะครับ หน้าจอเครื่องนะครับ ให้เรากดที่เมนูเซตนะครับ หรือล็อกตัวนะครับ ซ้ายมือสุดนะครับ กดเซตไปเรื่อยๆนะครับ กดไปเรื่อยๆ จนเรามาเจอ คำว่าไมค์นะครับ กดไปต่อครับยังไม่ถึงอ่าเลยไปละ เดี๋ยวใหม่ทีนะครับ ให้เรากดไปเรื่อยๆนะครับ จะเจอคำว่าไมค์นะครับ อ่าเจอไมค์แล้วครับ นะครับ มันจะมีอยู่ สอง ระดับนะครับ ก็จะมี low กับ high นะครับ ให้เราตั้งมาที่ high นะครับ เพื่อที่จะปรับเสียงให้มันดังสูงสุดนะครับ เมื่อเราปรับมาที่ high เสร็จแล้วนะครับ ให้เราปุ่ม กดปุ่มนะครับ หลังจากปุ่มโมนี่นะครับ อันที่สามนะครับปุ๊บก็จะกลับคืนสู่ หน้าจอปกตินะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ วิธีหนึ่งนะครับ ที่ตั้งค่าโดยหน้าเครื่องนะครับ ต่อไปเราจะมาแนะนำ วิธีการตั้งค่าครับปรับเกณฑ์ไมค์ โดยใช้ ไมค์นะครับผมเรามาดูเลยนะครับผม ควบคู่กันเลยครับ ให้เรากดปุ่มที่เซตนะครับ ตัว B นะครับ กดเซตไปนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ก็กดไปเรื่อยๆนะครับ ตรงเซตไปเรื่อยๆ จนมาเจอคำว่าไมค์นะครับ คล้ายๆกับ ตรงที่กดตรงหน้าเครื่องนะครับ อ่า เลยไปละครับ ค่อยๆนะครับ กด มาเจอคำว่าไมค์นะครับ แล้วเราก็นะครับ ปรับครับ ขึ้นลงตรงนี้นะครับ ให้มาที่ High นะครับ เมื่อเรากดมาที่ High เสร็จแล้วครับ ให้เรากดปุ่ม พี ที ที นะครับ ตรงนี้เราก็ตั้งค่าเกณฑ์ไมค์ให้เป็นระดับสูงสุดนะครับ คือ High เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปแนะนำการตั้งค่า เกนไมค์ ICOM สองพันสาม Tango ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก่อนที่ผมจะจบคลิปนี้นะครับ ขอรบกวนช่วยกันกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์และก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดสำหรับคลิป ใหม่ๆนะครับ งั้นแล้วผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ